สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน สมาร์ทวอทช์ รุ่น M สี่ นะครับผม ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับผมมาดูด้านในกันว่ามีอะไรบ้าง เปิดกล่องออกมานะครับผมจะเจอตัวเรือนสายนะครับผมแล้วก็แท่นชาร์จ ตัวนี้จะเป็นคู่มือ ด้านในคู่มือก็จะมี คิว อาร์ Code ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับผมได้สินค้าไปแล้วครั้งแรกนะครับผมตัวเรือนแบบนี้ให้เอาชาร์จแบตก่อน สอง ชั่วโมงนะครับการชาร์จแบตให้แท่นทองเหลืองแบบนี้นะครับผมชนกับตัวแท่นทองเหลืองนะครับผมชนกันเนาะใส่ลงไปได้เลย กดลงไปได้เลยนะครับผมชาร์จแบตเสียบกับอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ได้ทุกรุ่นทุกระบบเลยยกเว้นกับคอมพิวเตอร์นะครับผมมันอาจจะช็อตได้นะกำลังไฟคอมพิวเตอร์ค่อนข้างสูงเนาะเวลาเราชาร์จแบตเต็มแล้วสองชั่วโมงนะครับผมครั้งแรกสองชั่วโมงเนาะครั้งต่อไปก็คือเอาแบตเตอรี่เต็ม ก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ ดึงออกวิธีดึงออกอย่ากระชากออกทันที ให้ง้างตัวนี้ออกมานะครับผมนี่ปึ๊บอ่านิดนึงนะครับผม ใช้เล็บดึงออกมานิดนึงมันจะดึงออกมาง่ายมากนะครับผม นี่นะฮะอ่ะให้ดูใกล้ๆนะครับเมื่อชาร์จแบตเสร็จแล้วมาประกอบสายกันนะครับผมวันนี้จะแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ สายก็คือใส่ลงไปได้เลยนะครับผม อ่าใส่ไปเสร็จแล้วเวลาถอดก็ ดึงขึ้นอย่างนี้ถอดง่ายมากอ่า ถ้าเปลี่ยนสายนะครับผมสามารถถอดได้เปิดออกมาตัวเรือน นี่นะครับผมแตะค้างตรง touchpad ตรงนี้ปุ่ม home ตรงนี้แตะค้างได้เลยนะครับผมการ touch screen ที่ไหลลื่นมากเนาะหมดวิธีการใช้งานต่างๆนะฮะการออกกำลังกายต่างๆสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ นะครับการเชื่อมต่อนะครับผม Android iPhone ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับผมเป็นรูปหัวใจแล้วก็รูปคนยืนแบบนี้นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ W E A R F I T นะครับผมหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ผ่านตัวคู่มือก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกเลย อ่า Android iPhone ย้ำกันอีกทีว่าใช้แอปตัวเดียวกันชื่อเดียวกันเลยนะครับผมจากนั้นทำการเชื่อมต่อเข้าไปสู่แอปพลิเคชันครั้งแรกอย่าลืมกดอนุญาตนะครับผมการเข้าสู่แอปพลิเคชันนะ อ่าด้านล่างนะครับผมการเชื่อมต่อในการเข้าสู่การเข้าสู่แอปโดยตรงเราเลือกอันไหนก็ได้แต่แนะนำถ้าอยากให้ไวก็คือเชื่อมต่อตัวนาฬิกาได้ทันทีนะครับผมจากนั้นรอสัญญาณขึ้น สัญญาณตัวนี้ก็จะชื่อ อ่า M สี่ นะครับผม ถ้าไม่ขึ้นลองดูว่าเราเปิดตัวสัญญาณบลูทูธหรือยังนะครับผมหรือสัญญาณบลูทูธของเรา บางทีมันไม่ขึ้นสัญญาณเพราะว่าสัญญาณบลูทูธอ่าตัวเครื่องเรามันเชื่อมกับ เขาเรียกว่าสัญญาณตัวอื่นอยู่นะครับผมอย่างตัวนี้มันเชื่อมต่อกับอ่า ตัว แอล ที เพราะฉะนั้นกดลบอุปกรณ์ นะฮะวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเจอปัญหาเลยนะครับผมหลายท่านก็คือแบบว่าเจอปัญหาคล้ายๆกันเนาะเพราะฉะนั้นให้กดลบก่อนอ่ะมาแล้วนะครับผมสัญญาณรุ่น M สี่ ขึ้นแล้วแตะเข้าไปได้เลยนะฮะเชื่อมต่อจากนั้นมันจะกดให้จับคู่นะครับผมกดจับคู่ไปเลยให้กดอนุญาตทั้งหมดตัวนี้ก็เราใส่ประวัติของเราได้นะครับผมเลือกเป็นเพศอายุความสูงต่างๆนะครับผม กดต่อไปได้เลยนะครับผมถ้าเรายังไม่เลือกบันทึกได้เลยอ่า สามารถบันทึกได้เลย จากนั้นนะครับผมมาดูตัวนาฬิกาว่าเชื่อมต่อกันหรือยังให้สังเกตดูมุมซ้ายบนนะครับผมจะเป็นรูปโซ่แบบนี้นะครับผมถ้ายังไม่ได้เชื่อมต่อมันจะไม่ขึ้นสีเข้มแบบนี้นะฮะถ้าเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นสีเข้มแบบนี้ การใช้งานในแอปพลิเคชันเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับผมหรือถ้าเราแบบว่าต้องการใช้ในโหมดแอปพลิเคชันต่างๆ สามารถเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมได้ Setting สามขีดแบบนี้อ่าอย่างเวลาถ้าเราต้องการให้พลิกหน้าจอเพื่อเปิดหน้าจอนะครับผมสามารถเข้ามาเปิดการตั้งค่าแบบนี้ได้นะฮะหน้าปัดนาฬิกาเปิดอัตโนมัติเมื่อยกข้อมือขึ้นอ่าสามารถมาเปิดตรงนี้ได้ค้นหาอุปกรณ์การแจ้งเตือนต่างๆนะครับผมสามารถมาเปิดการแจ้งเตือนได้ข้อความ สายเข้านะครับผมเพราะรุ่นนี้มันสามารถแจ้งเตือนข้อความ Message ไลน์ Chat WeChat WhatsApp ได้นะครับผม สามารถมาเปิดการแจ้งเตือนเพิ่มเติมได้เนาะ การใช้งานต่างๆเพิ่มเติมก็สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ด้านในคือใช้งานได้ง่ายหมดแล้วการวัดการเต้นของหัวใจการหลับนอน นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้ในแอปพลิเคชันก็จะบอกถึงแบตเตอรี่ด้วยนะว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับผมรายละเอียดต่างๆเป็นภาษาไทยล้วนอยู่แล้ว นะครับผมเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ไว้นะครับผมเป็นชื่อแอปพลิเคชันนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าใช้งานไม่เป็นลองเข้ามาดูในคลิปนี้นะครับผม ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถูกใจหรืออยากเพิ่มเติมตรงไหนพิมพ์ขึ้นมาได้เม้นขึ้นมาได้นะครับผม คอมเมนต์มาเลยนะฮะว่าอยากให้เพิ่มเติมตรงไหนอยากให้ลองใช้ตรงไหนดู สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมลองไปใช้งานกันดูนะครับผม M สี่ นะครับผมสวัสดีครับ